ถึงแล้วเหรอ
ไม่แง่ไม่งอน
เอ๊ะทำไมเพลงฉันตอบถูกเลยเรียงงง เราสิจ้ะ
ข้อแง่ไม่งอนนี่เหมือนเพลงเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ
จริงหรือ
ที่จะ
จริงหรือจริง
จริงสิ
ใช่ไหมไม่หรอกคอนเซ็ปต์เพลงมันเหมือนกันไหมก็เหมือนใน
เหมือนของเนเน่กับตองค่ะ
ใช่ไหมเหมือนเขา อ๋อเหมือนนู้นมากกว่าเนาะ
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกัน
เออ
อ่ามา
อืมลองเล่า
เล่าคอนเซ็ปต์เพลงให้ฟังหน่อยว่าเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เป็นแฟนกันงอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นแฟนกันแล้วไม่ได้จีบกันเนาะ
ใช่ ค่ะผู้ชายก็ตามมาง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าจริงๆก็ชอบให้เขาง้อแต่แบบก็แกล้งงอนต่อ
ครับ อืมอืม แล้วเรารู้สึกกับเพลงนี้ในแบบคือจริงๆเพลงนี้มันโบราณถูกไหมคำเคิมเรารู้สึกว่ามันแล้วเรารู้สึกพอเราร้องเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเราเห็นภาพตัวเองใส่ชุดโบราณหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับ ไม่ครับเป็นปัจจุบันครับ
อ๋อปัจจุบันเนาะ
แล้วก็
เหรอเราเห็นเป็นโบราณนะตอนแรกเพราะว่าภาษามันแบบขัดแย้งกับท่ามากเลยค่ะ
อยู่คนละยุค
อืมอืมอืมใช่ใช่เพราะจริงๆเนี่ยที่ถามเนี่ยเพราะว่าภาษาเนี่ยตัวภาษามันอย่างคู่นี้เขามาเขาบอกแล้วว่า
ใช่
เขา ยุคใหม่อ่ะพี่ก็ตีความไปบอกแล้วว่านั่นเลยไปอวกาศเลยจูบเลยอาจารย์แต่เนี้ยเดี๋ยวต้องถาม
ก็ยุค
อันนี้คือที่ทำอยู่จะเป็นปัจจุบันนะคะแต่ว่าค่อนข้างคิดว่าค่อนข้างจะขัดแย้งกับเนื้อเพลงอยู่เหมือนกัน
อืม อืมอ๋อแต่น้องเบลรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโบราณ
ใช่
ใช่เพราะว่าภาษามันไม่ค่อยไปกับท่าทางเท่าไหร่
อืมอ่ะแล้วบีมอ่ะบีม
บิมคิดว่าก็เป็นปัจจุบันครับ มันแบบแอบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้
อ๋อแอบเกาหลีเลยโอ้โห สุดทางกันนะเออแต่นี้ต้องจูนเหมือนกันเนาะเพราะจริงๆเนาะมันต้องจูนเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับวิธีการเขาเรียกว่าจริตจะก้านข
แอม เอออันนี้ต้องจูนนิดนึง
ค่ะ
องทั้งคู่เลยอ่ะที่
ใช่
ค่ะ
แสดงสวนกันอ่ะ
ถ้าตอนนี้นิดเดียวถ้าเบลคิดว่าภาษามันคือตัวที่ทำให้เรามองเก่า
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ปรับได้
ค่ะ
นึกออกปะคะเพราะว่าจริงๆภาษาทุกเพลงมันเก่าเก่าหมด
อืม
ถ้าแค่ภาษานะถ้านั่นคือภาษาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราร้องเรา
ค่ะ
feel เราอินกับความแบบโบราณย้อนกว่าโอเคอันนั้นรับได้อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าต้องถามตัวเองก่อนว่า ถ้าต้องมาเล่นเป็นปัจจุบันโอเคไหมหรือว่าเราอินเก่าแล้วถ้าเราจะอินแบบเป็นยุคเก่ากว่านี้นิดนึง
ไม่ไม่
บีมโอเคไหมบีมตามไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
อ๋อ
จริงๆจริงๆเพราะว่าเนี่ยเห็นแค่ภาษาหรือเห็นทั้งตัวเลยอ่ะเห็นทรงผมตัวเองไปด้วยหรือเปล่าเห็นแบบเป็นมิตรเพชรลาเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออ
เออ
เห็นแค่ภาษาค่ะ
ต้องเห็น
แค่ภาษาเนาะอืม
โอเค ตัดได้
หรือว่าเราทำเป็นแบบเจาะเวลาหาจินซีอ่ะคือคนนึงแบบว่าเก่าคนนึงใหม่
อ่ะ เดี๋ยวงอนคนละยุคเนี่ย
<laughs> โหดเลยไหมเออคนละยุค
แต่ที่ปกติทำอยู่ก็เป็น
แต่ก็เซอร์ดีนะ
เออ
ปัจจุบันนะคะ
แต่ว่าโชว์เป็นปัจจุบันใช่ไหม
ปกติที่ทำอยู่ ค่ะเป็นปัจจุบัน
อืม
แอบเกาหลีด้วย
แถวเกาหลี
แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่ามันเซอร์ดีนะ
เออก็เซอร์ดีเหมือนกันนะเพราะจริงๆเราก็อยากให้มันออกมาจากสิ่งที่น้องรู้สึกอ่ะเพราะจริงๆเพราะถ้าเกิดเบลรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ก็เบลก็ควรจะเป็นเพชรลาเนกอะว่า <laughs> แล้วอย่างบีมจะเป็นจางกึนซอกเงี้ยนี่ก็ต้องเป็นจางกึนซอกไง
เออ คือ
นึกออกไหม
มันหลงรักผู้หญิงที่เป็นแนวแบบวินเทจอะคือเธอแบบว่า
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามัน
เธอทำให้ฉันหลงรักได้
ไม่มีมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์
มันไม่มีถูกผิด
บาย
เออ
มันคือจินตนาการมันคือสนุกกับแบบ
เกาหลี
ใช่แล้วเดี๋ยว
เรื่องที่คิดไปเรื่อยๆ
พรุ่งนี้ไปขึ้นโชว์ก็เรื่องของน้องอีกที
เอออันนั้นเราก็ต้องไปกับโชว์อันนี้คือแบบเราสนุกกับสิ่งที่เราทำตอนนี้เราจินตนาการว่าเราเป็นศิลปินนะออกเทปนี่ได้โอกาสมาจ้างผู้กำกับบอดี้ศพ19ให้กำกับ
อืมอืม อืม
MV เลยนะ
เออ MV ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับ
นึกออกมะ เออ
อืม
โอเคปะ
เออก็ดีนะลองเอาไหมเออเอาไปทางนั้นนี่มันดีเหมือนกันเพราะว่าไม่เพราะจริงๆอ่ะเดี๋ยวพอเทปรวมฮิตเนี่ย10เพลงนี้ออกพร้อมกันเนี่ยเพลงที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันเกินไป
ก็ดีนะดูมันดีนะ เออแล้วมันจะไม่
ใช่มันอาจจะไม่มีจุดเด่นของตัวเองใช่เพราะจริงๆอย่างเบลแบบ
มีสีสันอะไรอย่างเงี้ย
inner รู้สึกว่ามันโบราณก็ไปเลยไปทางเพชรลาเลยเออไอ้นี่ก็แบบว่าเกาหลีไปเลยจะทำสลางเฮโยทำอะไรทำไปเลยอืม
ก็ไปโบราณ เออโอเคโอเคนะดูมันดี
อืม จริงๆอ่ะได้โอเค
โอเคอ่ะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มา
ไพรพิสดาร
บาย
อันนี้
Korea
บาย
โหดมากเลยเพลงนี้ไพพิสดารเนี่ย
อันเนี้ยหนักจริง